สวัสดีครับพี่น้องครับกินเที่ยวเลี้ยวรอครับอยู่กับเต่าบ้านนาคือเก่านะครับพี่น้องครับยังเกาะติดอยู่ บักนาวอยู่ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาบอกกันเรื่อง สายส่งน้ำหรือว่าระบบ ต่อน้ำนะครับให้กับบักนาวนะครับอ่าราคาประหยัดนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถที่ได้นะครับเอาละ นะ ท่อ นะครับเพราะบักนาวครับส่วนมากแล้วนะครับ เพิ่นกสิใส่นะครับท่อ พี อี นะครับ อ่ายูนิกอะวางระบบด้วยท่อ พี อี คือกันนะครับแล้วก็มีหัวฉีดฝอยเนาะแต่ละต้นนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งครับ ระบบการทำงานว่ามันสิใส่ดีขนาดใดนะฮะ ดูนะฮะ ระบบก็คือปล่อยน้ำนะครับเอาน้ำขึ้นไปเก็บบนถัง ครับ จากนั้นก็ ปล่อย เช้าเย็นเนาะนะครับให้บักน้ำมันซุ่มนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับว่ามันสิใส่ดีขนาดใดนะฮะ ถังตัวนี้นะครับมาจากโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็สูบขึ้นถังไว้ ก็สูบขึ้นถังไว้นะครับอ่าเวลาเฮาสิปล่อยน้ำนะครับเฮากะ เริ่มทำการเปิดวาล์วเดี๋ยวเฮาสิทดสอบเบิ่งฮะว่ามันสิได้ผลดีขนาดใดนะครับ อ่ะเริ่มเปิดแล้วครับ เดี๋ยวสิพายางเบิ่งนะครับโอ้แสงสวยครับผม ยามมื้อเช้าเนาะครับแสงสวยมากครับ นี่นะฮะ สวยงามนะฮะ อ่า ตอนนี้กำลังเปิดน้ำหดบักนาวนะครับ การเปลี่ยนแปลงของบักนาวตอนนี้ไปได้สวยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับช่วงนี้มันล่มครับหนาหนาวนะครับอย่าลืมไม้นะครับ อ่าไม้คัดต้นนะครับยึดต้นต้นให้แน่นเลยนะครับช่วงนี้นะครับลมแห้งนะครับเดี๋ยววันนี้เขาพามาเบิ่ง ระบบน้ำ สะก้อนนะครับพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับใส่ระบบหัวฉีดฝอยนะครับผม นี่ โอเค แสดงว่าใช้ดีครับผ่านครับ อีกอย่างหนึ่งครับท่อ พี อี นะครับราคาบ่สูงนะครับก็เลยนิยมกันนะครับยูนิคก็ใส่ท่อ พี อี นะครับเบื้องการต่อระบบน้ำครับโอเคครับผมได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวมีสาระดีๆมาบอกพี่น้องอีกคือเก่านะครับก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อถ้ากินเที่ยวเร็วหรอครับ